สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ตี๋ปุญ สตอรี่อยู่ที่วัดร่องขุ่นสุทธานุสรณ์ที่อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่บ้านเกิดเองนะครับ วันนี้เตรียมงานนะครับ พรุ่งนี้จะมีกฐินนะครับ มีงานกฐินก็ช่วยเขาจัดเตรียมนะครับ โต๊ะเก้าอี้ก็ทำไว้อย่างสวยงามเลยนะครับ พรุ่งนี้จะมีแขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่นำกฐินมาจากกรุงเทพนะครับ ก็เลยจัดงานแบบต้อนรับหน่อยนะครับ มีดอกไม้นะครับ ดอกไม้สวยงามมากนะครับ จะใช้ดอกไม้พลาสติกนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้งานได้หลายๆ งาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยู่ไกลตัวเมืองนะครับ การใช้ดอกไม้สดอาจจะทำให้เหี่ยวและก็แห้งไวนะครับ นะครับ ภายในตรงนี้จะเป็นศาลานะครับ ไม่ได้จัดในวิหารนะครับ เพราะว่าตอนนี้ในวิหารก็กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็เลยต้องใช้ในศาลานี้ทำแทนนะครับ แต่ภายในศาลานี้ก็ร่มรื่นกว้างขวางดีนะครับ ด้านบนก็ประดับตุงอย่างสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นศรัทธาญาติโยมนะครับ เข้ามาช่วยกัน ตรงนี้ก็จะมีคนนำตุงนะครับ ปักลวดลายเป็นคอตติสนะครับ ทำสวยๆ เลยนะครับ ปักออกมาสวยงามมากนะครับ อันนี้ดอกไม้โต๊ะด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ จัดไม่แพ้งานใหญ่ๆ เลยนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในชนบทนะครับ งานบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้สมเกียรตินะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้าไตรนะครับ พรุ่งนี้ก็ใครที่จะบูชาผ้าไตร ถวายผ้าไตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับ ที่ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ ก็จะตั้งไว้บนตู้นะครับ ก็จะมีพวกเครื่องอะไรนะ เขาเรียกว่าเครื่องมือเครื่องใช้ของโบราณนะครับ คล้ายๆ เครื่องสังคโลกอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ ตรงนี้เขาก็ขุดพบมานะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าของงานนะครับ ตอนนี้จัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อยนะครับ อันนี้แม่วันดีเขาก็อธิบายให้ฟังนะครับว่า ตรงนี้นะครับ มีการปักกันออกมาอย่างสวยงาม ด้านนี้ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะครับ เตรียมวัตถุดิบทำอาหารวันพรุ่งนี้นะครับ กลัวเตรียมไม่ทัน เอาละครับ ตี๋ปุญก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านพบกับสิ่งดีๆ ในชีวิตนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ